หีบไม้ใต้เตียง เวอร์ชันการ์ตูน ตอนที่เก้า ทำไมหัวใจผม ถึงเต้นแรง
ผมช้อนร่างของเธอขึ้นมาไว้บนอ้อมแขนโดยไม่รั้งรอ ทำไมหัวใจเรา ถึงเต้นแรงอย่างนี้นะ ผมอุ้มร่างของเธอ แล้ววิ่งไปยังปากซอยอย่างไม่คิดชีวิต
วิ่งเร็วซะขนาดนั้น ลงแข่งมินิมาราธอนเลยดีไหม
ผมอุ้มเธอขึ้นรถอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันมาถามลูกสาวของเธอว่า แม่ของหนู เคยรักษาที่โรงพยาบาลไหนเหรอ
โรงพยาบาลสมเด็จค่ะ หนูเอาบัตรผู้ป่วยของแม่มาแล้วค่ะ
รอบคอบดีมาก งั้นหนูรีบขึ้นรถเลย ผมส่งสตางค์ค่ารถให้นายตัง นี่ค่ารถ ฉันไปส่งนายไม่ได้ นายตังนั่งรถเมล์กลับเองนะ
นี่มันค่ารถเมล์หรือให้ไปดาวรถกันแน่ป๋าจริงๆเลย
พอมาถึงโรงพยาบาล เธอก็ถูกนำเข้าห้องฉุกเฉินทันที หมอให้ผมเข้าไปพบ แล้วก็บอกถึงอาการของเธอ
อาการของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะคนไข้ไม่ได้มาพบแพทย์นานมากแล้ว เธอต้องพักฟื้นหลายวัน แต่ตอนนี้เตียงผู้ป่วยรวมเต็มหมด เหลือแต่เตียงพิเศษ
จัดไปเลยครับคุณหมอ ผมจ่ายได้ไม่มีปัญหา ขอให้อาการเธอดีขึ้นก็แล้วกัน หลังจากอดีตภรรยาผมได้เตียงและห้องพักเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวของเธอก็มาขอบคุณและพูดคุยกับผม
ตอนออกมาหนูรีบมาก เลยไม่ได้หยิบข้าวของที่จำเป็นติดตัวมาเลยค่ะ คุณลุงช่วยพาหนูกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหมคะ
ไม่ต้องกลับไปหรอก เดี๋ยวเราไปหาซื้อของที่จำเป็นแถวนี้ก็แล้วกัน ระหว่างที่เดินซื้อของ
คุณลุงมีเรื่องอะไรกับแม่หนูเหรอคะ พอเจอหน้ากัน ยังกะโกรธกันมาสักร้อยปี
อ๋อ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะ
แล้วใครเข้าใจผิดเหรอคะ
ลุงก็ยังหาคำตอบอยู่ ว่ามันเรื่องอะไรกันแน่
แต่ดูเหมือนว่า แม่หนูจะโกรธลุงมากเลยนะคะ
นั่นสินะ ลุงก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่ของหนู ถึงได้โกรธลุงขนาดนั้น
แล้วเมียลุงล่ะคะ เขาจะโกรธลุงไหม ที่ลุงพาแม่หนูมาหาหมอ
เมียของลุงเหรอ
ตอนนี้ ลุงกังวลว่าเมียลุงจะโกรธ ใช่ไหมคะ
เปล่าหรอก ตอนนี้ ลุงกำลังคิดว่า เมียลุงที่แม่หนูพูดถึง เป็นใครกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป นะคะ